รีวิวเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ รหัสสินค้า 4976 เคาน์เตอร์ตัวนี้ขนาดกว้าง 240 ลึก 75 สูง 105 เซน ด้านในมี 1 ลิ้นชัก 1 บานเปิด และช่องโล่งใส่ CPU บานเปิดระบบ Soft Close เปิดปิดแบบนุ่มนวล ลิ้นชักระบบรางลูกปืน ดึงออกใช้งานแรงๆ ลิ้นชักไม่หลุดออก ช่องโล่งใส่ CPU มีช่องระบายความร้อนอย่างดี และมีรูสำหรับลอดสายไฟ บน top ดีไซน์ทำเป็นช่องโล่ง ปิดผิวด้วยไม้เมลามีนพิเศษ ผิวเหมือนไม้จริง มีช่องรูกลมลอดสายไฟ พร้อมฝาครอบ และอยากแนะนำเลยสำหรับเคาน์เตอร์รุ่นนี้ บังหน้าและ top ดีไซน์ ปิดผิวด้วยลายหินอ่อน ผิวสัมผัสแบบมี texture ด้านในยังมีที่พักเท้า วางเท้าได้สบายๆเลย และใต้แผ่น top ยังมีคานเหล็กทรงสี่เหลี่ยม แนวยาว กระจายรับน้ำหนักได้อย่างดี เคาน์เตอร์รุ่นนี้ครบครัน คุ้มค่ามากค่ะ